สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ มุมแดงเพชรบัญชาปอมงคลอินทร์พบกับมุมน้ำเงินเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดงโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มพบกับมุมน้ำเงินสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์มุมแดงเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับมุมน้ำเงินเวนอมลักกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดงเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมพบกับมุมน้ำเงินสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับหากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์มุมแดงเพชรบัญชาปอมงคลอินอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายปอมงคลอินเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมสาดแข้งปั้มรัดมัดตีเหนียวบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบหก ชนะคะแนนยอดชนะศึกลูกกันทะ มิถุนายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสามธนูเงินเกียรติชัชนันกรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนอิคคิวซังสอสละชีพ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงิน เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัดสงขลาซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมเด่นสยามกิตติมวยไทยยิม เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองมิถุนายน หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง สิงหาคม หกสิบหก แพ้คะแนนบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ทางมวยประสบการณ์การผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่าครับจังหวะฝีมือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์จะเบียดชนะแจ้งเกิดได้จากเพชรบัญชาปอมงคลอินไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดงโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ค่ายพลันชัย ชื่อเดิมโดมทอง ซีต้าเฟอร์รี่ เป็นมวยเข่าสาดแข้งแรง ขวางหน้าแทงยัดไส้ ปั้มตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุด มกราคม หกสิบหก แพ้คะแนนราชันสอสมนึก มีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน มิถุนายน หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิม ชื่อเดิมสั่งฟ้าพิววายโย เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าไล่แขนหักแทงหลักเหลี่ยมดี เข้าออกรวดเร็วครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก แพ้คะแนนแก่งอุบลพอหลักบุญ ต้นสิงหาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรวานอนนายกสร้อย เวียงยองลำพูน ปลายสิงหาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม สายเพชรก้องธรณีมวยไทยครับ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือและวงในดีกว่า การยืนระยะเกมปลายดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มจะบทชนะสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงเกาะเต่าเพชรสมนึกอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่า จังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมที่ค่ายเพชรสมนึก ชื่อเดิมเกาะเต่ากอเกมท่าไข เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม อำนาจเดชสิทธินายกโมด กรกฎาคม หกสิบหก แพ้น็อกยกสาม ไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่าง สิงหาคม หกสิบหก แพ้คะแนน เพชรแสนสุดโชคบางแสน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเวนอมลักกี้บันเทิง อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดสงขลา ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมประตักมงคลลักกี้บันเทิง เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดน พฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนก้องภพวอสุขสันต์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย วงนอกดีกว่าครับ บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิง จะเบียดชนะเกาะเต่าเพชรสมนึกไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นทุกยกครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ มุมแดงเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเป็นมวยขวาประเทศฝรั่งเศส ซ้อมที่เพชรมวยไทย ชื่อเดิมเพชรหนึ่งเพชรสมานมวยไทยยิม เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดิน เดินเปิดเกมต่อยหน้าล้วงท้องเตะล่างขว้างกระจกบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนม มิถุนายน หกสิบหก เสมอเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ กรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่เกียรติฟูเฟื่องชื่อเดิมสิงห์ดำพลาวุธ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงครับปั้มตีดีอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนม มิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนน เพชรพนมสอสละชีพ กรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย วงนอกดีกว่าครับ บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์จะบทชนะเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่หนึ่ง เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์จะเบียดชนะเพชรบัญชาปอมงคลอิน คู่ที่สองโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม จะบทชนะสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม คู่ที่สามเวนอมลักกี้บันเทิงจะเบียดชนะเกาะเต่าเพชรสมนึก คู่เอกคู่ที่สี่สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์จะบทชนะเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมไปได้อย่างสนุกมันครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ